สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็พบกับพวกเราหมิว Channel กันนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นวันพิเศษของน้องมุกนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครบรอบ 15 ปี วันเกิดน้องมุกนั่นเอง แล้ววันนี้น้องมุกก็ลาป่วยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ใช่
ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าไม่สบายพอดีเลยวันเกิด
เรียบร้อย
ใช่ไหม แล้วตอนนี้นะคะเราก็จัดสถานที่ไว้ happybirthday น้องมุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ติดไฟให้น้องมุกนะคะ เต็มบ้านเลยรอบบ้านเลย <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็กำลังรออะไรลูก
รอพี่เหมียว
รอพี่หมิวนะคะ กลับจากโรงเรียนนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็กำลังไปรับพี่หมิวใช่ไหมไหนทำอะไรอ่ะ
ตรวจสอบ
ให้เพื่อนๆดูเลยตรวจสอบ ก็คือรอพี่หมิวนะคะ กลับจากโรงเรียนนั่นเองแล้วเดี๋ยวเรานะคะ ก็จะออกไป ทานข้าวกันข้างนอก
เกม
แล้วก็จะกลับมา happybirthday กันใช่ไหม
น้ำมุกมีของที่น้ำมุกชอบมาก
อะไรคะไหน โอ้ไปหาของกันไปหาของชอบ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ ของขวัญวันเกิดน้องมุกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายดูไหนมีอะไรบ้าง
นี่อันนี้เบบี้ที
มีตุ๊กตา Baby Three แล้วก็จะมีเป็น
เงิน
ฟิล์มแล้วก็เงินไหนฟิล์มกล้อง นี่จ้า
จะบอกว่าแต่ซื้อกล้องมานะคะ
เพิ่งจะได้ฟิล์ม
ใช้ไม่ถึง4 ครั้ง
แล้วก็ได้อะไรนะ ได้เงินด้วยเหรอโหได้ข่าวว่าได้เงินด้วย
ได้เงินอยู่ในมือน่าจะแม่น่าจะเอาไป
อุ้ยวันนี้ก็ต้องเลี้ยงข้าวแม่สิ
เก็บไว้ค่ะ
ใช่ไหมโอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวรอพี่หมิวกลับมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ พี่หมิวก็กลับมาจากโรงเรียนแล
ใช่ค่ะ
้ว วันนี้พี่หมิวไปโรงเรียนนะ วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องนะคะ พี่หมิวมีอะไรให้น้องวะเนี่ย
ไม่บอกหรอก secret
ไม่บอกหรอกนู่นเจ้าของวันเกิดอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปอะไรกันลูก
ตลาดเพิร์วัน
อ๋อจะไปหาของกินกันนี่เจ้าของวันเกิด
แล้วก็พาเรามาไปกินนีอ่องด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ร้องไห้เลย
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
น้ำมูกไหล
แล้วนี่
อ๋อน้ำมูกไหลไม่สบายวันเกิด
นี่อันนี้ไปทำศิลปะมา
เลือดออกค่ะ
อ๋อทำศิลปะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะไป ที่ตลาดเฟิร์สวันไปหาของกินฉลองวันเกิดน้องมุกกันนะคะวันนี้
ตลาดเพิร์วัน ใช่ค่ะ
แต่วันนี้พี่เน่ไม่ไปนะ
พี่ได้อะไรซื้อสอบพี่จริงๆพี่ก็ต้องอ่านแต่ว่า น่ะ
ไม่อ่านโอเคค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราเดินทางไปเจอกันที่นู่นเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตลาดไหน
เพิร์ด
ตลาดเฟิร์สวันแล้วนะคะ แล้วก็เรากำลังเดินดูของกันอยู่นะคะ ว่าจะได้อะไรไปกินบ้างนะคะ พี่หมิวกับน้องมุกเอ้ยพี่หมิวกับคุณพ่อก็อยู่ด้านหน้า โอเค เดี๋ยวเราเดินดูของกินกันก่อนนะคะ พี่หมิว หาอะไรเนี่ย หาของกินเหรอ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อน ของกินเยอะเลยน้องมุกจะกินอะไรเนี่ย แต่น้องมุกเริ่มไม่สบายแล้วอ่ะ
ใช่เลย
จะได้กินไอติมไหมเนาะ
ไม่ได้
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันของกินที่นี่เยอะมาก หาโต๊ะนั่งก่อนดีไหมอะแล้วอยากไปซื้อมากินพ่อหาที่นั่งไหม ไปหาที่นั่งก่อนนะคะ น้องมุกได้อะไรมากินบ้างลูก ได้อะไร อันนี้แมงกะพรุนแล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้อะไรพี่หมิว
มาทางหัวลูก
หางหูลูกแล้วพี่หมิวได้อะไรมา
ยิงลูก
อิงซูนะคะ แล้วก็มียำปู แล้วก็ข้าวไข่เจียวของแม่ แล้วก็มะม่วงเบานะคะพ่อได้เป็น กะเพรานะคะ
เอาเครื่องใน
โอเค น้องมุกอิ่มหรอแค่เนี้ย
อิ่ม
เดี๋ยวซื้อเพิ่มใช่ไหมเดี๋ยวเราขอตัวทานกันก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกัน ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราก็รับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคะน้องลูก แล้วก็พี่หมิวนะคะพี่หมิวได้อะไรมาอยู่เนี่ย ได้สาหร่ายนะคะ กลับบ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อของกลับไปกินบ้านอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะกลับไปเจอกันที่บ้านกันเลย แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงบ้านแล้ว
เรานะคะจะไป happy birthday
อะไรพูดเลยไม่รู้เรื่อง
เรานะคะจะไป happy birthday น้องมุกกัน
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กที่แม่คุณพ่อซื้อมา
ไซ Swensen's อีเลเว่นนะคะ
เซอร์ไพรส์น้องมุกนะคะ แล้วก็ มีอีกหนึ่งเค้ก
ให้พ่อหยิบออกมาเลยไหม
ได้ไป
พ่อ
เดี๋ยวให้พ่อหยิบออกมาก่อน
แล้ว อันนี้ ราคาจะ อันนี้ราคา
เร็วๆ
ให้ต้องผม
มาหยิบอีกก้อนนึงอุ้ยห้ามเห็นตู้เย็นค่ะ
เดี๋ยวเราจะเรียกน้องมุกออกมา
แกะไงวะต้องเปิดเหรอ
ดูทำ พ่อกด โชว์กล้อง อันนี้เค้กจากป้าจุ๋มนะคะแล้วก็ลุงดอกนะคะ
ประจุ๋ม
ฝากให้น้องมุก
น้องแม็ก
ใช่ แล้วก็น้องแม็กด้วย
แม็กมาก
เดี๋ยวเรามาเตรียม จุดเทียนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรียกน้องมุกมา เร็วๆพี่หมิว พี่หมิวทำดีๆวางลงพื้น ตอนนี้นะคะเราก็แกะเค้กออกมาแล้วนี่ อันนี้จะเป็นของป้าจุ๋มกับลุงดอกนะคะ ทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นที่แม่กับคุณพ่อแล้วก็พี่หมิวเตรียมไว้ให้น้อง เค้กสตรอเบอรี่ของโปรด ไปเตรียมตัว หมิวอยู่นี่
ลุกมาเลยมาแล้วเหรอ
จ้า
เร็วเร็ว เอ้าเร็วเร็ว
ได้เร็วๆมาเอาฟิล์มใส่กล้องเร็ว
พี่ไปแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ได้ตอนนี้ก่อนเร็วๆกินยาก่อน
มาดูก่อน
มาลุกมาเร็วให้พ่ออุ้มมา
มาดูก่อนเร็วๆแป๊บเดียว
มาดูอะไรก่อนเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็ว เร็ว ไปแม่มาด้วย
Happy
Birthday to you.
เอ๊ะ
Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday, happy
Happy
ตรงกลางมาตรงกลาง
birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
อ่ะนี่ค่ะกันเร็วอุ้ยมีแต่เค้กชอบนั้นเลยอ่ะ
ขอให้หายป่วยขอให้หายป่วยไว
ให้น้องมุกหายป่วยเร็วๆนะคะค่ะน้องมุกเป่าเลย
เย้
ๆขอให้
รู้ป่าวว่าอันนี้เค้กใคร อันนี้เค้กมาไกลเลยนะ จากว่าจุ่มนะ
จากจุ่มก็ลุงดอก
นี่ช็อกโกแลตละลายละ
ขอบคุณค่ะยังช็อกโกแลตละลายแล้วเนี่ยลีลาไม่ใช่อะไรน้องมุกไม่สบายนะคะทุกคน
มันเป็นความร้อน
ปีนี้ก็อวยพรวันเกิดให้น้องมุกแล้วนะคะขอให้น้องมุกมีสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเป็นสาวแล้วนะ15แล้วนะ
อายุ15
ถูกใจปะเนี่ยอันนี้เค้กจากลุงหลอกกับป้าจุ่มเลยนะคะแล้วก็อันนี้ของแม่กับพ่อ
ใช่
แล้วก็พี่วิว
โอเคนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะก็ขอตัวไปกินเค้กกันนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะใครที่เกิดวันเดียวกับน้องมุกก็ขอให้มีความสุขมากๆใช่ไหมลูก
เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พี่หมิวอวยพรน้องหน่อย
ขอให้น้องเรียนเก่งๆแล้วก็ไม่ได้
คือไม่สบายนะคะวันนี้โอเคค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ
<laughs>